ว้า ชื้นแฉะมากครับ นี่ วันนี้ก็ถึงวันกำหนดตัด แต่ผมขอลองไปเทสก่อนนะครับผม แตงโมของเรานะฮะ ดูแตงโมเหลืองก่อนนะครับ เหลืองคือเขาจะมีเนื้อสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมหมายไว้แล้วแหละว่าจะตัดลูกไหนไปเทสนะครับ วันนี้เช้าๆเนาะ ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็สำหรับที่จะตัดก็คือลูกนี้นะครับ ลูกนี้ผสมเกสรวันที่ประมาณวันที่ 20 นะครับ วันนี้วันที่ เดี๋ยวนะ โอ้ วันนี้วันที่ 18 นะครับ ก็เกือบ 1 เดือนนะครับ แต่แก่แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด ไม่ตัดเป็นรูปตัวทีนะ ตัดเป็นรูปเป็นธรรมดา ตัดแล้วนะครับผม ชึบ นี่ขั้วก็จะเล็กนิดเดียวเองนะครับ โทษที ลูกใหญ่อยู่นะ โอ้โห นี่ครับ แตงโมผมแน่นอนผิวสวยนะครับ เพราะว่าอยู่บนค้างนะครับ หนัก หนักเลยแหละนะครับ สีเขาซีดแล้วนะครับ แตงโมพันธุ์นี้ดูสีก็รู้นะครับ ว่าแก่หรือไม่แก่นะครับ สีก็จะซีดๆนะครับ น่าจะประมาณ 3 กิโล ประมาณนี้นะครับ เราจะตัดสองลูกนะครับวันนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลันๆนะ โดนหลอกขายนะครับ แต่ก็คุณภาพก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเราไปตัดอีกลูกนะครับ เป็นชูก้าเบบี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตัดชูก้าเบบี้กันลูกนะครับ โอ้ชื้นแฉะครับดู น้ำ โอ้โห น้ำเข้านะครับ ฝนตกนะครับ ก็เป็นแตงโมหน้าฝนเนาะ ลูกที่เราจะตัดก็คือลูกนี้นะครับผม ลูกนี้นะครับ ก็ ลูกนี้ผม หมายไว้วัน เขาจะ ผสมเกสรวันที่19นะครับวันนี้18ดูว่าเขาจะสุกไหมครับพันธุ์นี้จริงๆเขาจะอยู่ที่ 30-35 วัน แต่เราปลูกอินทรีย์นะครับ มือก็แห้งแล้วจริงๆมือดูไม่ได้นะ แตงโมผมเนี่ยจะดูมือว่าแห้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับต้องนับวันนะครับ นับวันแล้วก็กะเอานะครับอย่าเลยแล้วกันนะครับถ้าเลยแล้วก็ แน่นอนนะครับ คือล่มนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปชิมกันนะครับ ลูกนี้ลูกใหญ่มากนะครับผมอุ้มไม่ได้นะครับต้องใช้สองมือนะครับ ปึ๊บตัดแล้วนะครับผม ถนัดขวาซะด้วย ไม่รู้จะจับกล้องยังไงนะครับ นี่ครับใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่านะครับผมต้องใช้สองมือนะครับผม นี่เราก็เด็ดมาแล้วนะครับ ลูกนี้น่าจะประมาณ5 กิโลนะครับ ขอบนี้ผมจะปลูกไม่ให้น้ำหนักมากเกินไปนะครับ น้ำหนักเยอะเดี๋ยวมันจะ จำหน่ายลำบากนะครับผม แต่ผมชอบลูกใหญ่ๆนะมันกินจุใจดีนะ นี่ครับ ผิวก็ ดำๆอย่างนี้เลยครับนี่ ออกแนวกลมๆนะครับเหมือนลูกบาศนะครับ ดูว่าเขาจะแก่จริงๆหรือเปล่านะครับ สุกไหมนะครับ ถ้าอินทรีย์ผมว่าไม่พลาดอะนะพันธุ์นี้จะอยู่ 30-35 วันหลังผสมนะครับ แต่ถ้าเป็นอินทรีย์ก็จะอยู่ 25-30 วัน นับ ลงมาอีก5วันตัวนี้เก็บอยู่ที่ ประมาณ29วัน นะครับ ดูว่าจะสุกไหมนะครับจริงๆเอาไปเทสดูก่อนนะครับว่ามันจะ แก่ไหมแดงไหมนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป รีวิวกันนะครับผ่ากันว่ามันเป็นยังไงครับผม ครับผมทุกคนมาดู Happy Family ลูกนี้นะครับ ผมฟังเสียงแล้วผมว่ามันผมไม่ค่อยจับมันนะ นี่ผมพอมาฟังเสียงผมว่ามันได้แล้วนะ เนี่ยเหมือนอาจจะล่มด้วยซ้ำนะเนี่ย นี่ครับใบเขายังสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็มือก็ไม่นี่ด้วยนะครับ แต่เสียงมันได้แล้วนะเสียง ลูกอื่นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลองผ่าดูนะครับลูกนี้ว่า จะยังไงนะครับผม น่าจะโอ้ย เหลืออีกนานอยู่นะเนี่ย <laughs> จริงๆแล้ว แต่ผมว่าสุกแล้วนะ คือตบดูนี่รู้เลยนะครับ Happy Family นะครับ เดี๋ยวเอาไปดูเทียบดูว่ามันจะใช่ไหมนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับโอเคครับ แล้วก็มาถึงเวลาที่เราจะ เริ่ม รีวิวกันแล้วนะ อันนี้เป็น Happy Family นะ คือจริงๆนับวันเนี่ยผมว่ามันยังไม่ถึง แต่ว่าการที่เราตบดูแล้วก็ ฟังเสียงมันน่าจะได้แล้ว Happy Family คือไร้เมล็ดนะ อันนี้น่าจะเป็นพวกลันๆประมาณนะ ก็คือเนื้อเขาจะสีเหลืองข้างในนะ อันนี้ ชูการ์เบบี้นะครับ เนื้อแดงนี่เนื้อแดงนะครับดูว่ามันจะ พอเก็บได้หรือยังนะครับ เอาลูกไหนดี เอา Happy Family ก่อนเลยกว่า อันนี้ ที่ผมอยากกินมากเลย แต่ไม่รู้จะสุกหรือเปล่านี่เลยปัญหา เอาเลยนะ เพิ่งเก็บมาตอนเย็น จะเดียงไหมเนี่ย แต่ว่าคือมัน การตบดูเนี่ยมันได้แล้วนะ ปึ๊บนี่ อันนี้เป็นไรเมล็ดนะ ก็โอเคอยู่โอเคอยู่ได้อยู่ ถ้าทิ้งไว้สัก 2-3 คืนนี่แจ่มเลย นะครับ นี่เรามาวัดหวานกันดู Happy Family ก็คือมันมีเม็ดนะดู มันมีเม็ดนะครับแต่ว่าเม็ดมันฝ่อนะครับเม็ดมันฝ่อเนี่ย เดี๋ยวมาวัดหวานให้ดูนะครับ ว่ามันจะหวานไหม ว้าเพิ่งเก็บมานะเนี่ย เหมือนตัดสดเลย เก็บมาเมื่อตอนเย็นนี้เองนะครับ ถ่ายเห็นไหมเนี่ยตากล้องเลย ยังไม่มีอะไรนะ โอเค ลักษณะเหมือนมีไส้ลงนิดนึงนะเนี่ย ยังไม่ได้กินนะ ลองวัดก่อน ว่ามันจะขนาดไหนนะ เป็น Family ไร้เมล็ด ที่โด่งดังเหลือเกินนะ โหแตงโม12 บิกครับพี่น้อง12 บิกเลยคืออร่อยมากเลย เนี่ยครับ12 บิกครับผม คือกินอร่อยเลยแหละครับ
แล้ว
เดี๋ยวให้ชิดนี่12 บิก นะครับเดี๋ยว ผมถ่ายรูปอีกทีหนึ่งเนาะ แตงโม12 บิกคือหวานหวานเจี๊ยบเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมชิมก่อน หวานมาก ชิมยังแม่ชิมยังเอามา เอามาดูแตงโมสีเหลือง เมื่อกี้ผ่ามันพอดี วิดีโอมันมีปัญหานิดนึงครับอันนี้ผ่าไปแล้วเนาะเดี๋ยววัดบิกวัด บิกผมได้10 บิกนะครับ10 บิกครับ ก็โอเคนะเป็นแตงที่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับสีเหลืองนะคือเนื้อเหลืองเขาจะอย่างนี้อยู่แล้วครับเขาจะไม่ค่อยหวานมากแต่ก็ เป็นแตงโมที่หวานเท่ากับตามที่เราซื้อข้างทางเลยครับ อันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ กับแตงโมที่เราซื้อกันนะครับ อันนี้ก็จริงๆจะให้อร่อยกว่านี้ก็คือเราต้อง วางไว้ก่อนนะ วางไว้สัก คืนสองคืนอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมชิมดูก่อน เสียดายคลิปนั้นมันรู้สึกตัวเลขยังไม่เดิน มันก็โอเคนะ หวานเลยหวานเลยแหละ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ2 กิโล กว่าๆนะครับอันนี้เราลืมชั่งไปเดี๋ยวผมชั่งทีละครึ่ง แทนมาด้วยสี่กล่อง ไม่เป็นไร ชั่งทีละครึ่งแล้วกันนะฮะ โลสอง โลสอง ก็ประมาณ2 โล 4นะครับลูกนี้2 กิโล 4ตัวนี้ ผมชั่งไปแล้วแหละ2 กิโล 9เอาทีนี้ตัวนี้นะครับ มารีวิวทีนี้ชูก้าเบบี้นี่เป็น F3 แล้วนะ ชั่งดู ปิ๊บ โอ้โห ดำเมี่ยมเลยอันนี้ ตัวนี้5 กิโล 1นะครับผม5 กิโล 1 ขีด มาดูว่าเขาจะหวานเท่าไหร่นะครับ อร่อยที่สุดคือ Happy Family นะครับผม
ที่ไหนเนี่ย
12 บีคือหวานมากๆได้ตามมาตรฐานนะครับผม ของลูกนี้ใหญ่มาก5 กิโล ดูว่าเขาจะแดงไหม โอ้โห มีลั่นนะครับ โอเคเราดู ปึ๊บ โอ้โห เนื้อดูเนื้อครับ เนื้อเขาจะแดงแบบแดงจัดมากนะเนี่ย แดงจัดๆเลยครับ ตรงนี้ ผมจะวัดหวานอีกทีนะครับ โอ้ กรอบมากนะครับ โอ้โห แดงมากเลย พันธุ์นี้คือแดงมาก อันนี้ผมเก็บเมื่อเช้านะครับ เก็บเมื่อเช้าเอง โอเค อันนี้เราเช็ดเรียบร้อยนะครับ อีกไม่มี ตัวเลขเดินไหมคุณ อ้าว ดู โอ้ย โอ้ ฉ่ำมากครับลูกนี้ ปลูกในระบบโรงเรือนนะครับ อินทรีย์ 100% ตัวนี้ 11 บิกครับ 11 บิกก็กินอร่อยเลย อร่อยมาก แล้วก็ <coughs> หวาน หวานเลยแหละครับ 11 องศาบริกนะ แตงโมลูกนี้นะครับ
เป็นไร เห็นแล้วเมื่อกี้นะ
นะครับผม 11 บิก คือหวาน หวานเลยแหละ หวานสุดๆนะครับ หวานสุดๆ ชิมเลย โอเคไหม หวาน คือแฟนผมไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่หรอก <laughs> ถ้ามันอร่อย ถ้ามันไม่อร่อยนะ